อุ้ยอุ้ยจิ้มเบาๆลูก นิ่มใช่ไหม <laughs> อยู่ที่ไหนใจไม่ออกแล้ว
มีนายอ้อยไปไหน ตัวหัว เอ๋ นิวหลัวจ้ะสาวน้อย
แอปเปิ้ลอาบยาพิษ
อย่าพิ เอ๊ะ เอ๊ะ
นาฬิกานั่น
นั่น
นาฬิกานั่นอะไร
จะนั่นความสุด ไอ้ที่ไม้หัว ที่หูหน้า จันจังเลยอ่ะจังอะไร
อ๋อ janjaroen ใช่ไหม
จันอเลิน
Yeewha นัดพัดสอนอะไร
มัทสอนน่ะ
janjaroen
นัพัดสอนใจอเลิน
Yeewha เล่นกับยูจินเร็วเบ้เบ้เบ้เลย เบ้เบ้เบ้เลย
เบะเบะเบะ เบะเบะปีโอ ว่าอยากซื้อบู กินไม่หยุดนิ้วหรอก ดูกินไม่หยุดนิ้ว
ทำอะไรน้อง เอ๊ะคนสวย คนสวย บายบายก่อนเร็ว บายบายก่อน อุ้ยเจ็บเดี๋ยวเหอะ